วันนี้เรามาดูคราบ ล้อครับ เดี๋ยวเราจะทำสองอย่างเลย ล้างด้วยน้ำยาล้าง คราบอเนกประสงค์ ก่อน คราบขี้โคลน บางๆจะได้สะอาดขึ้น เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราจะทำอะไรต่อวันนี้ ก่อนอื่นต้องล้างล้อก่อนครับ ด้วยน้ำยาล้างสลายคราบ โอมเพียง ฉีดให้ทั่วผิว ฉีดให้ทั่วผิวพ่นให้ทั่วพื้น แต่ถ้าออกข้างนอก น้ำไม่มีก็ ผสม อัตราส่วน น้ำยา1ส่วน น้ำสัก2หรือ3ส่วนก็ได้ครับ เพื่อจะได้ล้างสะอาดไวขึ้น ถ้าล้างข้างนอกสายรถบรรทุกทั้งหลาย ก็ต้องมี ฟองน้ำขัดนิดหน่อยครับ เพื่อจะได้สะอาดเกลี้ยงยิ่งขึ้น แต่ไม่ต้องขัดเยอะครับ ขัดเบาๆเหมือนเดิม ด้วยน้ำยาสลายคราบโอมเพียง ครับเสร็จแล้วก็เอาน้ำฉีดครับ ถ้าไม่มีน้ำอย่างนี้ใช้น้ำราดก็ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละครับผสมในอัตราส่วน น้ำยา1ส่วนน้ำ3ส่วนหรือ2ส่วนก็ได้ครับ เพื่อจะล้างทำความสะอาดได้ ดีขึ้น ประหยัดน้ำมากขึ้น ก็ฉีดล้างให้เกลี้ยงครับ ทั่วพื้นผิว ใส่คราบขี้ดินโคลนขี้ฝุ่น แต่ถ้ามีก๊อกน้ำที่ดีก็ทำสะอาดได้ดีขึ้นครับ ดูเป็นไงครับใสกว่าเดิมไหมครับยาง กระทะ ไม่กัดสีนะครับไม่กัดยาง แล้วเราก็ต้องเช็ดให้แห้งครับทีนี้ เพื่อน้ำยา เดี๋ยวเราจะมา ลงน้ำยาขัดยางต่อเลยครับ พื้นผิวสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยเช็ดให้แห้งแล้วก็สักนิดนึง ด้วยน้ำยาเช็ดยางอมเพียง ผลิตภัณฑ์ใหม่ ฉีดให้ทั่วพื้นผิวเลยครับ น้ำยาเช็ดยางดำ เคลือบเงายาง กันน้ำนิดๆครับ มีกันน้ำด้วย ยางเงาดำรักษายางครับ ก็ ฉีดให้ ชุ่มเต็มวงยางก็พอแล้วครับแล้วก็ผ้าถูเอาฟองน้ำถูเลยครับ ไม่ต้องออกแรงมากก็ถูให้ทั่วนั่นเองครับ นี่ไงครับ ดำดีไหมครับ เงาดีไหม ดูผลงาน น้ำยาเช็ดยางดำอมเพียงครับ